สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ วันนี้เอาบอนสีสวยๆมาให้ชมค่ะ ต้นนี้นะคะสวยมากเลย สีชมพูสดมากๆค่ะ แต่ใบเขาไม่ค่อยเยอะเลี้ยงยากเหมือนกันค่ะ อยากจะทำให้เขาเป็นกอใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าพยายามมานานและยังไม่ได้สักที ตอนนี้ได้4ใบแล้วค่ะ ด้วยผงชูรสแท้ๆเลยนะคะ อันนี้สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองจะพยายามลองทำให้เขาใบสวยนะคะ ช่วงนี้นะคะที่ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ขนาดอยู่ในสวนนะ ไม่ค่อยมีฝุ่นนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ฝุ่นปกคลุมไปหมดเลยด้วย PM 2.5 ที่เขาว่ากันเพิ่งเห็นนะคะ
นี่นะคะ ไม่เห็นภูเขาแล้ว
ดูสิคะเพื่อนๆมองไปภูเขาเนี่ยแทบไม่เห็นเลย
ตอนนี้ประมาณบ่ายสาม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นภูเขาสวยมากๆเลยนะคะ มุมนี้ของฟาร์มคุณแม่เป่ง แต่ว่าตอนนี้ปกคลุมไปด้วยควันหรือหมอก หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือฝุ่นนะคะ ฝุ่น PM นะคะ ต้นไม้เราบางทีถ้ามองไกลๆก็แทบจะไม่เห็นยอดไม้เช่นกันค่ะ เราไปดูบอนสีต้นที่เราปลูกแล้วไม่ยอมทิ้งใบไม่ยอม ทิ้งหัวนะคะ ก็คือต้นนี้นะคะ ม้ากันทกะค่ะ เขาจะอยู่แบบนี้เลยนะคะ ยิ่งหน้าร้อนเนี่ย โอ้โห ใบเขาจะสวยมากๆ สวยจริงๆค่ะ ยิ่งแก่ยิ่งสวยนะคะ สำหรับม้ากันทกะเนี่ย อยู่คู่ ฟาร์มคุณแม่เป่งตลอดปีตลอดชาติเลยก็ว่าได้ค่ะ ตอนแรกๆเขาก็จะใบเขียวๆหน่อยเนาะเพื่อนๆ แต่พอเขาแก่แล้วเนี่ยสวยจริงๆ ลองหามาปลูกกันนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็แบ่งปันไปหมดแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ปลูกดอกไม้เพิ่มค่ะ เพิ่มให้สวยเวลาใครมาเที่ยวฟาร์มคุณแม่เป่งจะได้มีมุมสวยๆไว้ถ่ายรูปเนาะ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามแล้วก็ กำลังใจกันตลอดมา สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ